Test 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 ทดสอบทดสอบเสียงโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โลโล test โล test สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เสียงหล่อจัง ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้อาราธนา พระนะครับสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมมาให้พี่ๆเพื่อน รับชมกันนะครับ องค์นี้นะครับออกตัวไปก่อนเลยไม่ใช่เล่านิทานนะครับผม ใครจะว่า <laughs> เล่านิทานก็แล้วแต่ครับ พระแต่ละองค์นะครับผมต้องถามหาที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปหยิบตามตลาดตามแผงนะครับไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่ว่าดูถูกพระนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ดูถูกพระแหละไม่ใช่ว่าดูถูกหรือว่าลบหลู่หรือว่าหมิ่นประมาท พ่อค้าหรือว่าเซียนต่างๆนะครับที่เอาพระไปปล่อยตามแผงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่พาดพิงท่านนะครับ อันนี้หมายความว่าผมต้องถามหาที่มาที่ไปนะครับผม ค่อยจะอุ่นใจนะครับถ้าได้พระจากท่านใดมาผมจะถามหาที่มาที่ไปว่าท่านได้มาอย่างไรนะครับ ลุงได้มาอย่างไรพ่อได้มาอย่างไรพ่อใหญ่ได้มาอย่างไรนะครับ ถ้าบอกว่าได้มาจากบรรพบุรุษเก็บไว้มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายผมยิ่ง โอ้โหดีใจใหญ่เลยครับ ยิ่งมีความสุขใหญ่เลย เพราะอย่างน้อยเราก็เชื่อใจนะครับเชื่อมั่นว่า พระที่ได้มา เรามีที่มาอย่างดีนะครับที่มาดีนะครับผมก็อุ่นใจหน่อยนะครับ บางท่านก็ ไปจับตามแผงก็จับได้ของแท้ก็มีครับของเก๊ก็เยอะนะครับแล้วแต่บุญวาสนาครับเพราะว่าพระเลือกคนนะครับพระเลือกคนนะครับไม่ใช่ว่า เราจะมีตังซื้ออย่างเดียวได้นะครับ หรือว่าจะมีตังเช่าหาอย่างเดียวได้ พระเลือกคนนะครับบางคนก็ได้มาฟรีก็มีนะครับ แต่สำหรับผมนี่ของฟรีไม่มีครับ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องแลกเปลี่ยนกับเพื่อนมานะครับหรือว่าเช่าหาบูชามา ถึงว่าในราคาจะบางองค์ก็สูงนะครับราคาก็สูงพอสมควรนะครับบางองค์ก็ราคาก็พอประมาณนะครับพอฟังนะครับ มาดูองค์นี้ครับสมเด็จวัดเกตชัยโยครับผม สมเด็จวัดเกตชัยโยองค์นี้ได้มาจากญาติทางอำเภอกระนวนนะครับลูกชายท่านว่า ไปได้มาจากมือของ ฤาษีว่างั้น เป็นฤาษีที่ปฏิบัติ ทำความเพียรนะครับทำความเพียรอยู่ใน ภูเขาเหล่ากาหรือว่าตามถ้ำตามภูผาต่างๆตามถ้ำตามนี้ต่างๆนะครับ ได้มาผมก็ได้บูชามานะครับได้เช่าหาบูชามาจากนี่แหละครับ คนบ้านนอกคอกนาคนอีสานแล้วแหละ แต่ที่มาดีนะครับอยู่กับมือฤาษีมาก็หลายปีครับผม มาอยู่กับผมก็หลายปีเหมือนกันครับเพิ่งเอาออกมาโชว์นะครับ คลิปล่าสุดก็สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมาโชว์ มาดูคลิปนี้ก็เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับผม นะครับ ตรงกับสายใดก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ดูเนื้อในครับ เนื้อในองค์ท่าน สวยนะครับ นะครับ ฉ่ำตาดีครับ พระองค์นี้ไม่ค่อยได้แกะนะครับ เข้ากรอบแล้วไม่ค่อยได้แกะนะครับส่วนมากผมไม่ค่อยได้แกะสมเด็จ เพราะว่าผมจะ ที่ลงคลิปให้ดูผมจะเอาแต่เหรียญนะครับส่วนมากจะเป็นเหรียญหรือว่าพระรูปหล่อต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะฉ่ำดีนะครับเป็นเนื้อหนึกนุ่มเป็นเนื้อนวลตาดี ก็ไม่ถึงกับหนึกหรอกครับแต่นวลตาดูแล้วฉ่ำตานวลตาดีนะครับ ผิวองค์พระ เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดงอกโทนสีก็จะเป็น สีน้ำตาลสีขาวขุ่นหรือว่าสีครีมผสมกันนะครับโทนสีจะไม่เท่ากันหรือว่าจะไม่เสมอกันนะครับอย่างที่เคยบอกว่า คลิปกันก่อนนะครับ นี่ครับถ้าพระเก่าถึงยุคก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โทนสีพระจะไม่เสมอกันนะครับ ดูไม่ยากครับดูธรรมชาติถ้าดูธรรมชาติ สำหรับผมนะครับผมว่าดูไม่ยาก นะครับท่านใดว่าดูยากหรือว่าขี้โม้ก็แล้วแต่นะครับ ว่าสำหรับตัวผมมันความ ชินตามั้งครับมันดูหลายองค์ <laughs> ก็เลยชินตาครับดูเองครับ <laughs> FC ก็ดูเองนะครับผมไม่วิจารณ์ก็ได้ครับ ดูเองนะครับว่าเป็นยังไงครับ ครับนี่แหละครับพระเก็บไว้นานจะเป็นรอย มวลสารนะครับมวลสารเราส่องเรากล้องส่องขยายดูนะครับส่องดูนี่จะเป็น เม็ดผุดๆขึ้นมาคล้ายๆกับบางท่านก็เรียกว่าเม็ดงอกครับ รอยงอกของมวลสารนะครับ รอยงอก นะครับ ธรรมชาติดีนะครับ เนี่ย พิมพ์ทรงพระ ก็อย่างนี้แหละครับพิมพ์ทรง เห็นไหมครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงสวยงาม นะครับแต่แข้งนี้จะเป็น เงาวับวับขึ้นมาเลยครับมันวาวนะครับ ผมก็ อธิบายยากครับผมต้องมาดู องค์จริงครับ จะรู้ซึ้งแล้วว่าโอ้สวยงามขนาดไหนต้องดูองค์จริง นี่คือด้านหลังครับผม ด้านหลังก็อย่างนี้ครับ เนื้อนวลตาดีครับเนื้อนวลตาฉ่ำตาดี มีเม็ดมวลสารด้วยครับเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดขาวปะปนกันไปนะครับโทนสีก็จะ ไม่เสมอกันนะครับผม โทนสีองค์พระจะไม่เสมอกัน มีสีครีมสี เทาสีขาวปะปนกันไปนะครับสีแดงก็มีนะครับสีดำก็มีครับปะปนกันไป โทนสีจะไม่เสมอกัน นะครับ ถ้าโทนสีเสมอกันมัน สำหรับตัวผมว่าดูไม่เก่าครับ นี่ถ้าโทนสีไม่เสมอกันเก่านะครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านข้างนะครับด้านข้างองค์พระนะครับ เป็นเม็ดอยู่นี่ครับเม็ดรอยยุบ ของมวลสารนะครับ ตัดออกมาแล้วจะเป็น พอการเวลาผ่านไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรอยยุบของมวลสารจะยุบลงไป เป็นเม็ด มวลสารนะครับยุบลงไป รอยหลุมรอยบ่อรอย เกิดจากการ ยุบตัวของมวลสารครับ ยุบตัวมาแล้วก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ ครับ ยิ่งส่องยิ่งตาลายครับ ยิ่งลายตา <laughs> ดูสดๆเลยครับ นี่คือองค์ ปัจจุบันนะครับ ยังมีนะครับเจ้าของพระก็คือผมนี่แหละครับศรัทธา channel นะครับครอบครองอยู่นะครับผม ครอบครองอยู่ ในขณะนี้ครับท่านใดที่ สนใจ อยากเป็นเจ้าของนะครับก็ทักหาศรัทธา channel ได้โดยตรงนะครับ คุยเป็นการส่วนตัวได้นะครับผม หรือจะวิ่งมาหาก็ได้นะครับไม่ไกลครับในขอนแก่น ท่านใดอยู่ จังหวัดใกล้ๆกันนี่ก็ขับรถมาแป๊บเดียว อยากมาดูองค์จริง ว่ามีอยู่ไหม <laughs> มาได้ครับ ยินดีให้ดูครับจะดูอยู่บ้านหรืออยู่ดูที่ไหนที่ไหนก็ได้ครับ หรือว่าจะเข้า ใน เซ็นทรัลหรือว่าจะเข้าบิ๊กซีโลตัสนัดกันได้ครับผม ดูที่ไหนก็ได้ในเขตขอนแก่นนะครับ แต่จะให้ผมเอาไปให้ดูที่บ้านท่านคงจะไม่ได้ครับ นี่ครับด้านหลัง สวยงามครับ ผมมีองค์เดียวนะครับผมมีอยู่องค์เดียวครับวัดเกียรติชโยนะครับ เมื่อก่อนผมมีอยู่2องค์ครับมีวัดเกียรติอีก2องค์นะครับผม เป็นองค์นั้นเป็น หูป่าบ่านะครับองค์นั้นครับหูป่าบ่านะครับ องค์นี้เป็นอกล่อง อกล่องนะครับพิมพ์อกล่อง นะครับผมสวยงามครับพิมพ์ใหญ่อกล่ององค์นี้ครับ ครับท่านใดที่ สนใจ อยากดูองค์จริงหรือว่าสนใจอยากจะมีไว้ครอบครองก็ ทักหาผมได้นะครับ ครับผม ทักหาได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์มาให้นะครับผม ที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ